มาแล้วทีนี้ตอนนี้มาแล้วเริ่มคึกคันเข้ามาแล้ว ระวังตรงนี้นะ หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชร กลับมากลับมา บุรี ตาตา เล่นได้เพราะว่ายังไม่อาบน้ำจะอาบน้ำนอน เยี่ยมเหรอคะ เยี่ยมค่ะ คบกันปีกลาย ก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกลแค่นี้ แล้วยายไม่ มา หาเลยนี่ เกือบกี่ปี รอเช้าเย็น โอเคได้ค่ะเดี๋ยวเก็บ กลับมาค่ะกลับมา กลับมาค่ะจ้า สนุกไหมคะ ตอบก่อนสนุกไหมคะ สนุกค่ะ ตอบก่อนค่ะ สนุกไหมคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ไม่ได้ไปค่ะ นอน ยอดเขาสูงคอตั้ง ชวนเสียดฟ้า อาบน้ำดีดีน้ำใสใสใสสีฟ้า น้ำ
มีป่า
สีฟ้า มานี่มาถอยมา ไปอาบน้ำกันลูกปะ คนสวยอารมณ์ดีขอบคุณค่ะยายวาน อาบน้ำให้หนูก่อนนะมาแป๊บเดียวเดี๋ยวเจอกันที่ซัมซุงค่ะ คุณพ่อคุณแม่ไปแล้วไปทำงานแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้ย ไม่เปียกเลยใช่ไหม ไม่เปียกเลยใช่ไหมคะ ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้ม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  มาทางนี้มา นี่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 มานี่นี่หนูนี่สายยางอยู่ตรงนี้ มาถอยมา ว้าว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 เปียกบ้านค่ะ ยายแอลเพิ่งถูไปเมื่อกี้เนี่ย เมื่อหันฝนตกจากแห้งแห้งแบบนึงมา เดินไป แล้วยายไม่มา หาเลยนี่ เกือบกี่ปีที่รอช้ามาลูกมา มองยอด เขา วัง อ้าวไม่ยอมไปบ้างพี่น้อง เย็นนะสิ โอ้ย
ยิงจะไปมาก
ไม่ได้ ไปเราไปล้าง ตรงนี้กัน นี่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 เดินสายยางตาวมาแล้วตาวสายยางมาแล้วไป เดินไป ชึบถอยมา
ยแตน มันถูก
โน่นค่ะโน่นค่ะอยู่กับยายแอลนนไป มา รักเธอ นี่มาโดนน้ำตรงนี้นี่ มาเดินเอาเดินเอา เดินเอาชึบ โอ้โอ้ย โอ้โอ้ยตกบักแห้งน้ำจะว่าขังหุ่นนะ นู่นสายอย่างนี้หุ่นย่างไป ย่างไปทางนั้นเจ้า ย้ายมาทางนี้ ไป <laughs> ไปเลยเดินไปเลย ว้าย <laughs> อุ้ยระวังโดนนะโดนรถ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 ปิดปิดปิดก่อนปิดก่อน แห้งเถอะ แห้งปวดเขาล่างข้างนี้เขาล่างข้างนี้ปะล่างข้างนี้ล่างสายนี่สายนี่มันแห้ง
โอ๊ยเจ็บเจ็บ
ตึ้ง จ้ะ นี่เอาเดี๋ยวยายเปิดสายยางให้
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
นี่ค่ะเปิดเบาๆนะ